อ่ะอ่านตามครูนะครับ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับอธิบายเพิ่มเติมความรู้ออ่างทอทงสระอิอธินะอะทออิทิออะอะทออิทิอธิบายบอใบไม้สระอายอยักษ์บออายอบายอธิบายเพิ่มนะครับพอพานสระเออแล้วก็สะกดด้วยมอม้าพอเออมอเพิ่มมาเอกเพิ่มนะครับเติมตอสระเออมอนะครับตอเต่าสระเออมอม้าตอเออมอเติมความคอวอนะครับคอควายวอแหวนพยัญชนะควบกล้ำนะครับคอควายวอแหวนคอวออามอความรู้รออูรูไม่โทรู้อธิบายเพิ่มเติมความรู้อ่ะอ่านตามครูนะครับอ่านสระนะครับออ่างสระอานอหนูไม่เอกออานออานไม่เอกอ่านสอเสือสระอะนะครับแต่ว่าไม่ใส่รูปสระอะนะครับสะรอเรือสระอะระนะแต่ว่าถ้าคำว่าระตามหลังสอเสือจะออกเสียงเป็นหอหีบนำหน้านะสระนะครับอ่านสระอ่าฉะนั้นในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาฝึกอ่านสระเพิ่มเติมกันนะครับก็มีอยู่สองสระนะในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นสระลักษณะนี้นะครับก็คือสระเอียนะครับสระเอียส่วนข้างล่างเนี่ยเขาเรียกสระเอียนะครับก็คือเอียเอียอ่าทีนี้เขาอธิบายว่าไงอ่านว่าอ่านะครับออานออ่านไม่เอกอ่านออานออ่านเอกอ่านวออาวาไม่เอกว่าอ่านว่าเอียก็คือสระเอียที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับเอียเนี่ยเวลาเราอ่านก็คืออ่านอย่างนี้นะครับเอียนะครับส่วนเอียนะเอียเนี่ยนะครับเวลาอ่านนะอ่านว่าเอียอ่าทีนี้ในวงเล็บเขาว่าไงสระเอียเนี่ยพบที่ใช้น้อยมากนะครับพบที่ใช้น้อยมากอ่าพอบอพบพอโอบอพบทออีทีไม่เอกที่ชอไอชัยไม่โทใช้นออยน้อยไม่โทน้อยมออากอมากพบที่ใช้น้อยมากหมายความว่าไงครับหมายความว่าสระเอียเนี่ยไม่ค่อยมีให้เราเห็นนั่นเองนะมีใช้น้อยอ่ะทีนี้มาดูครับวิธีการสะกดเราจะสะกดอย่างไรอ่ะมาดูที่อ่านแจกลูกนะครับอ่านแจกลูก ออานออานไม่เอกอ่าน จอแอกอแจกลออูกอลูก อ่านแจกลูกนะครับการอ่านแจกลูกก็คือการที่เราฝึกนะครับสะกดคำนั่นเองนะครับว่าเวลาเราเจอพยัญชนะนะครับหรืออักษรไหนเนี่ย เมื่อผสมกับสระแล้วจะอ่านได้อย่างไรอ่ะทีนี้มาดูในกรอบสีเขียวแรกก่อนนี่คือสระอะไรครับจำได้ไหม สระเอียอ่าสระเอียฉะนั้นสระเอียนะฮะลองเจอกับพยัญชนะกอไก่บ้างอ่ะลองดูนะครับ กอ เอีย เกีย อ่าก็เขียนอย่างนี้นะเอากอไก่มาใส่ตรงกลางได้เลยนะครับกอเอียเกียเห็นไหมมีกอไก่แล้วฉะนั้นถ้าวิธีการสะกดก็คือกอเอียเกีย อ่าต่อไปผอพึ่งบ้าง ผอเอียเพีย ผอเอียเพีย อ่าต่อไปพอพานพอเอียเพีย นะครับพอเอียเพีย อ่าฝึกนะครับ เกีย เพีย เพียนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างล่างบ้างนะครับ สระอะไรเมื่อกี้ อ่าสระเอียเก่งมากครับสระเอียอ่ะมาดู กอไก่เจอสระเอีย กอเอียเกียอ่าคำนี้คือเกียนะครับกอเอียเกีย ปอปลาบ้างครับ ปอเอียเปีย นะครับปอเอียเปีย ขอเอียเขีย นะครับขอเอียเขีย ถอเอียเถีย ถอเอียเถีย สอเอียเสีย สอเอียเสีย มอเอียเมีย มอเอียเมีย อ่ะอีกครั้ง เกีย เปีย เขีย เถีย เสีย เมีย อ่ะฝึกนะครับหน้านี้ก็จะมีแค่สองสระเองนะครับก็คือสระเอียกับสระเอียนะแต่ว่าอย่างที่เขาอธิบายนะครับก็คือสระเอียเนี่ยเจอน้อยหน่อยนะครับส่วนสระเอียเนี่ยเจอบ่อยเลยนะครับฉะนั้นฝึกบ่อยๆนะครับฝึกอ่านลองดูก่อนว่าเราอ่านได้ไหมอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราดูแล้วเกียอ่านได้ไหมเปียได้ไหมนะถ้าเราอ่านไม่ได้เราก็ลองสะกดดูเอ๊ะสระอะไรนะสระเอียอ๋อสระเอียเจอกับกอไก่ก็ต้องเป็นกอเอียเกียอ่าเกียอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับถ้าน้องๆเห็นแล้วยังอ่านไม่ได้น้องๆก็ฝึกสะกดไปก่อนนะครับเรื่องของภาษาบางทีต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ใช้ความอดทนฉะนั้นน้องๆก็มาเรียนกับครูได้นะครับเปิดคลิปของครูนะครับแล้วก็ดูไปพร้อมกับครูแล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมกับครู แล้วก็อันไหนไม่เข้าใจหรือครูอ่านเร็วไปอ่านไม่ทันก็กดหยุดนะครับกด stop นะครับกดหยุดคลิปแล้วก็ฝึกคำคำนั้นก็ได้นะฝึกทีละคำทีละคำหรือถ้าไม่เข้าใจก็หยุดแล้วก็เปิดใหม่หยุดแล้วก็เปิดใหม่อย่างนี้นะครับเปิดวนได้นะครับคลิปของครูไม่เสียตังค์นะครับก็สามารถดูได้บ่อยๆนะครับก็ถ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูจะได้ทำคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ครูด้วยนะครับฉะนั้นหน้านี้ถ้าเราฝึกและเข้าใจแล้วนะครับอ่านคล่องแล้วไปดูหน้าต่อไปครับ